สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะไอรินที่ปรึกษาการขายฟอร์ดเตชะอัมพรราชบุรีค่ะ วันนี้ไอรินมีอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่จะมานำเสนอให้กับคุณลูกค้านะคะ เดี๋ยวเผื่อว่าสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนี่ที่กำลังสนใจรุ่นนี้อยู่นะคะ เผื่อจะเป็นแนวทางในการตัดสินใจมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ กับเจ้าคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น XLT นะคะ เป็นรุ่น4 ประตูนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเจ้าคันนี้เราได้ติดตั้งอะไรไปให้บ้าง เริ่มจากทางด้านหน้านี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้นะคะเป็นชุดแต่งนะคะ กระจังหน้าพร้อมกันชนนะคะ ชื่อรุ่นว่า F150 Spider นะคะ ซึ่งความพิเศษของตัวนะคะ มาดูทางด้านนี้นะคะ ตัวนี้ซึ่งจะเป็นไฟที่สามารถใช้งานได้จริงนะคะ เพียงแค่คุณลูกค้าเปิดไฟหรี่มันก็จะติดตั้งจะทำงานแล้วนะคะ รวมไปถึงทางด้านนี้ค่ะ ไฟ 3 จุดซึ่งใช้งานได้จริงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับชุดแต่งชุดนี้นะคะ F150 Spider นะคะ ซึ่งจะทำให้รถเนี่ยดูแข็งแรงและบึกบึนมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมทางด้านข้างกันบ้างนะคะ ว่านอกจากกันชนด้านหน้าแล้วเรามีติดตั้งอะไรเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะคะ ทางด้านนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ครอบไฟหน้าซึ่งจะแมทเข้ากับกันชนและกระจังหน้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ดุดันมากๆจริงๆนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะมีซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ ซึ่งตัวนี้จะไม่มีหมุดนะคะ จะติดตั้งคงทนแข็งแรงมากนะคะ รวมไปถึงในส่วนของด้านล่างนิดนึง เป็นยังไงคะ เปลี่ยนแม็กให้ด้วยนะคะ เป็นแม็กขนาดขอบ 16 พร้อมยางแม็กซิสนะคะ นอกจากเท่บึกบึนแล้วรับรองว่าลุยได้สบายค่ะคันนี้ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ บอกเลยว่าหล่อหล่อทั้งคันนะคะ อันนี้ก็คือครอบแก้มซึ่งของเดิมเนี่ยมันจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนนะคะไม่เปลี่ยนค่ะครอบเข้าไปนะคะครอบสีดำด้านเข้าไป ให้มันเข้าเซตกันรวมไปถึงกระจกด้านข้าง กระจกมองข้างเราก็ครอบเป็นสีดำด้านให้ด้วยนะคะ สติกเกอร์นะคะ เป็นลายสาดโคลนนะคะเรนเจอร์นะคะ มีสีตัดสีแดงคำว่า Wildtrak นิดนึงนะคะ เพิ่มมิติขึ้นมานะคะ ความสวยงาม รวมไปถึงทางด้านนี้ค่ะ ครอบมือจับและเบ้ารองมือนะคะ ตัวนี้จะทำให้เวลาผู้ใช้งานเนี่ยจับหรือว่าเนี่ยมันจะมีความกระชับมากขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ กระชับมากเลยค่ะตัวนี้นะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะ เป็นยังไงคะ คันนี้บอกเลยว่าสีบรอนซ์นะคะ ตัดเข้ากับชุดแต่งที่เป็นสีดำด้านบอกเลยว่าดุดันมากๆค่ะ และโดดเด่นด้วยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ เราก็ใส่ชุดครอบไฟท้ายให้ด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม รุ่นนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ตัวนี้จะเป็น ครอบมือเปิดนะคะ กันชนท้าย ในส่วนของกระจังหน้าชิ้นเดิมนะคะ เป็นของแท้จากโรงงานเราก็คืนให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะอันนี้ห่อให้อย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชมทางด้านนี้นะคะไหนๆกัน เชิญเลยค่ะ มาทางด้านนี้นะคะ เราก็จะยังใส่ที่ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ซึ่งจะมีโลโก้ Ranger เนี่ย match เข้ากับเบ้ารองมือที่ประตูด้วยนะคะ เข้าเซตกันเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจรุ่นนี้อยู่นะคะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ หากใครชอบชุดแต่งแบบนี้ก็สามารถโทรเข้ามาแล้วแจ้งเลยว่าต้องการเป็นชุดแต่ง F150 นะคะ พร้อมครอบรอบคัน สามารถแจ้งได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ และถ้าเกิดว่ามีรุ่นไหนมาแนะนำอีก เรามาเจอกันใหม่นะคะ ยังไงฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจของบริษัทด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ